สงกรานต์หมวดอ๋อก็มา ร่วมรดน้ำศพพ่อแอฟ พิธาส่งพวงหรีดร่วมอาลัยด้วย สงกรานต์หมวดอ๋อก็มาร่วมรดน้ำศพพ่อแอฟ พิธาส่งพวงหรีดร่วมอาลัยด้วย หลังจากไปด้วยโรคมะเร็งคนบันเทิงก็มาแน่นวัด วันที่ 2 ตุลาคม 2566 ที่ศาลา 23 ดุรงคพิทยา วัดธาตุทอง สถานที่ประกอบพิธีสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศลนายอนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ บิดาของดาราสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ นักแสดงชื่อดังที่เสียชีวิตด้วยอาการป่วยจากโรคมะเร็ง เมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกาของคืนวันที่ 1 ตุลาคม หลังรักษาตัวมาหลายปี ต่อมาเวลา 17 นาฬิกา เริ่มพิธีรดน้ำศพคุณพ่ออนุสรณ์ โดยมีญาติผู้ใหญ่ ญาติสนิท ทยอยรดน้ำด้วยความอาลัย รวมถึงเพื่อนๆในวงการบันเทิง เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจในการสูญเสียครั้งใหญ่นี้ จากนั้นเวลา 18 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ศาลานำร่างคุณพ่ออนุสรณ์ลงหีบสีขาว และตั้งประดับดอกไม้บริเวณด้านหน้า และรอประกอบพิธีสวดอภิธรรมลำดับต่อไป เวลา 19 นาฬิกา เจ้าภาพนิมนต์พระสงฆ์ 4 รูป สวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศลคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า มีแขกที่เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจจำนวนมาก โดยดาราสาวแอฟทักษอรคอยเดินต้อนรับแขกอยู่ในศาลา และมีนักแสดงรุ่นน้องนนกุลชานนท์ สันติธรกุล คอยดูแลอยู่ใกล้ชิด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสงกรานต์ เตชะณรงค์ อดีตสามี และไพวงษ์ เตชะณรงค์ พ่อของสงกรานต์ เดินทางมาร่วมรดน้ำศพคุณพ่ออนุสรณ์ด้วย รวมถึงหมวดอ๋อ พันตำรวจเอกรณกร รัตนพร อดีตคนรักอีกคนหนึ่ง ก็มาร่วมแสดงความอาลัยในครั้งนี้ ส่วนนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้ส่งพวงหรีดมาแสดงความอาลัยด้วย สำหรับการสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์นับเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญในชีวิต การสวดอภิธรรมค่ำคืนนี้ มีภรรยา บุตร ธิดา และญาติ เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม โดยจะตั้งศพสวดพระอภิธรรมจนถึงวันที่ 6 ตุลาคม 2566 และมีพิธีฌาปนกิจในเวลา 16:48 น.วันที่ 7 ตุลาคม 2566